สวัสดีค่ะวันนี้นะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องเกลชวนกินค่ะ วันนี้จะชวนมาทานนะคะ เป็นผัดไทยโบราณค่ะแม่น้องเกลซื้อมาจากร้านค้าหน้าปากซอยนะคะ คุณป้าขายมานานกว่าสิบปีค่ะ จะยี่สิบปีแล้วมั้งตั้งแต่แม่น้องเกลยังเล็กๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ถุงละสิบบาทนะคะ คุ้มมากๆเลยค่ะนี่แม่น้องเกลเทมาหนึ่งห่อเนาะได้เยอะมากเลยผัดไทยโบราณค่ะ กินแล้วก็นึกถึงตอนสมัยเรียนที่ประถมนะคะ สมัยนั้นคุณป้าเขาขาย ห่อละสองบาทสมัยก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมไปพร้อมๆกันนะคะ ได้เยอะมากเลยนะคะ ซึ่งก็ไม่ได้มีเนื้อสัตว์อะไรมากมายเนาะมีกุ้งแห้งแค่นี้แหละค่ะ มีถั่วลิสงคั่ว อร่อยค่ะ แม่น้องเกลจะเพิ่มพริกป่นสักนิดนึง เพิ่มรสชาตินะคะ มาค่ะ มาทานด้วยกัน อร่อยมากนะคะ ถ้าใครชอบเปรี้ยวก็ บีบมะนาวเพิ่มเข้าไปเนาะ แต่สำหรับแม่น้องเกลว่าอร่อยแล้วแค่โรยพริกผงนิดหน่อยก็อร่อยแล้วค่ะพริกป่น มาจ้า มากินด้วยกันนะคะ ช่วงนี้ฝนตกทุกวันเลยค่ะ นี่ยิ่งเวลาเลิกงานนะคะฝนยิ่งรู้เวลาตกได้แทบทุกวันเลย แม่น้องเกลก็อาศัยฝากท้องกับคุณป้าหน้าปากซอยเนี่ยค่ะ ขายมายาวนานสิบยี่สิบปีนะคะ กับข้าวถุง ทำอร่อยค่ะ เราไม่ได้ไปเดินจ่ายตลาดเนาะแล้วช่วงนี้ก็กลัวโควิดด้วย เขาซื้อของคุณป้าสะดวกและรวดเร็วดีค่ะ เพราะว่าเราทำงานประจำด้วยเนาะ เอาละค่ะ วันนี้ก็เลยแวะมาพอให้หายคิดถึงกันนะคะ ยังไงแม่น้องเกลขอฝากช่องแม่น้องเกลชวนกินไว้ด้วยนะคะ วันนี้จะขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ